สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะ ยุค New Normal นะฮะ เราต้องมีอะไรใหม่ๆนะฮะ แก้ไขปัญหาชีวิตประจำวันของเรานะฮะ ต้องหาซื้อเครื่องมือนะฮะ อุปกรณ์นะฮะ ที่จะทำให้ชีวิตเราดียิ่งขึ้น ไม่ออกไปพบปะใคร บ่อยๆนะฮะ วันนี้มีนี่นะฮะ โอ้โห Made in USA นะฮะ เห็นไหมฮะ แท้ๆเลยนะฮะ ก็ตรงนี้นะฮะ สั่งมาจาก ในเว็บนะฮะ เว็บออนไลน์นะฮะ เพราะว่ายุคโควิดนะฮะ เราต้องเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองเป็น New Normal นะฮะ ตัดผมเองนะฮะ ให้ญาติพี่น้องตัดให้นะฮะ ในบ้านเรานี่แหละ วันๆก็ไม่ไปไหนนะฮะ นั่งเล่นเน็ตนะฮะ อัพโหลดคลิปวิดีโอแล้วก็ตัดผมเองด้วย เข้าไปชมคลิปกันเลย
บันทึกเลยใช่ไหมเนี่ย
มันชาอยู่เหรอ
เนี่ย
มันชาอยู่ ก็วันนี้นะฮะ สั่งของเคอรี่มา โอ้ แพ็คดีมากเลยครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ ตัดตรงท้ายนะฮะ เผื่อคืนสินค้าแล้วก็อย่าทำลายกล่องเขานะฮะ ก็ดูใบประกันนะฮะ กล่องนี้ห้ามยับนะฮะพี่ เดี๋ยวยับแล้วคืนสินค้ายาก โอ้มองเมจิกคลิป ก็คือตัวนี้ก้านทองนะฮะ ก้านทองตรงนะฮะ เอ้าสวย โอเค ขอบคุณครับ ก็ตรงนี้นะฮะ ก้านทอง ดูแค่นี้นะฮะ แล้วก็ดูใบประกันนะฮะ บริษัท นะฮะ นี่ บริษัทก็อยู่นี่นะฮะ ก็คือของแท้ 100% นะฮะ แล้วก็หม้อแปลงนะฮะ ตัวนี้นะฮะ โอ้ย สวยครับ โอ้ยแท้แน่นอนฮะ ตัวแปลงนะฮะ ตัวนี้หวี ฮ่าฮ่า ยุค New Normal นะฮะต้องตัดผมด้วยตัวเอง <laughs> หวีก็สวยนะฮะ ของแถมเขามีอะไรอีกไหมไม่มีนะฮะ มีมาเท่านี้ วอลเมจิกนะฮะโอ้โห แจ่มๆเลยนะฮะ ตัวนี้ลองผมนะฮะตัด นี่1/2นะฮะ สวยฮะ นี่ อยู่นี่นี่เอง นะฮะ ประมาณนี้แล้วก็ลุยกันเลย ถอดก่อน เดี๋ยวถอดดีๆก่อนนะ เดี๋ยวไปโดนสวิตช์นี่แย่เลยนะ ต้องให้ออกทั้งหมดก่อนนะ โอ้โห สุดๆนะฮะ กลัวคือกลัวไปโดนสวิตช์นะฮะตอนที่มันอยู่ ในฝักมันนะฮะ ตัวนี้นะฮะ พอมันอยู่ในฝักแล้วไปโดนสวิตช์แล้วมันจะเสียนะฮะ นี่เบอร์หนานะฮะอันนี้เบอร์บาง เปิดนานไม่ได้ฮะชาร์จแบตก่อนนะฮะ มาถึงคืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยคือแบตเขาอาจจะลดน้อยถอยลงนะฮะ เวลาเขาแพ็คของมาจากต่างประเทศเนี่ย หรือจากบริษัทผู้ผลิตเนี่ยมาจากต่างประเทศเนี่ย มันจะมีปริมาณแบตที่น้อยลงลดลงเรื่อยๆนะฮะเราต้องไปชาร์จก่อนนะฮะก่อนที่จะใช้งานอันนี้คือ ทำในคลิปก่อนนะ <laughs> แล้วก็ คือตรวจสอบนะฮะว่ามันของแท้หรือเปล่านะฮะ อุปกรณ์ใช้งานดีไหมคืนสินค้าก็ จะได้รู้ว่ามันแท้หรือไม่แท้นะฮะ แล้วก็ดูรอยบุบนะฮะ ไม่ได้นักช็อปออนไลน์ต้องเก่งนะฮะ ดูทุกอย่างนะฮะ มีบาร์โค้ดด้วยไหมก็ตัวนี้นะฮะชาร์จ เตรียมตัดผมนะฮะ ชาร์จจนกว่าไฟจะดับน่าจะเป็นเช่นนั้นนะฮะ แล้วก็ สายนี้เขามีอะแดปเตอร์มาให้ด้วยนะฮะ ตัวนี้ คือ ที่เล่นตัวนี้เพราะว่าหนึ่งราคานะฮะ มันไม่แพงไม่ถูกจนเกินไปนะฮะ แล้วก็ วอลนะฮะ Magic Clip อยู่ในระดับ คือเขาเรียกตัวตลาดนะฮะ ไม่ใช่ตัวท็อป หมายถึงตัวตลาดก็คือ ใบมีดนะฮะ มีความคงทนนะฮะ เป็นฟันเฟส2ชั้นนะฮะ แล้วก็ตัวมอเตอร์โรตารี่นะฮะตัวนี้ ก็คือ ถ้าต่ำกว่านี้นึกว่าของก๊อปเนี่ย การใช้งานระยะยาวมันน่าจะไม่ทนนะ พอมันไม่ทนเราก็ คือลงทุนไปแล้วนะฮะ แล้วต้องเสียเงินอีกนะฮะหลาย เสียซ้ำเสียซากนะฮะเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย หรือไม่งั้นก็ซื้อของเล่นกระหลัวมาขำๆนะ ก็คือไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกจนเกินไปนะฮะ เอาแค่พอกลางๆผมตัดผมประมาณ คือเป็นคนประหยัดนะฮะตัดผมประมาณ2 เดือนครั้ง พอดียุคโควิดนะฮะ มาค่อนข้างรุนแรงแล้วก็มันเป็น New Normal นะฮะ ก็เลยต้องซื้อนะฮะ ซื้อมาติดไว้ที่บ้านเลยนะฮะ เพื่อไม่ต้องไปร้านตัดผมนะฮะ นี่เป็นไงล่ะโอ้โห Made in USA นะฮะก็ต้องดูรีวิวนะฮะอยู่หลายๆอย่างของผู้ขายด้วยนะฮะ ไม่ใช่บ้าของแพงนะฮะไม่ได้บ้ายี่ห้อ ก็ชอบความทนทานนะฮะแล้วอยู่กับเราไปจน น่าจะเป็นจนตายนะ <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ คือชอบความทนทานมากกว่าคงจะไม่ได้ไปร้านตัดผม แล้วนะฮะเพราะว่ามีตัวนี้ก็ให้ ญาติพี่น้องตัดให้นะฮะคำหัวเราเล่นนะฮะโขกหัวเราเล่น <laughs> ไถหัวนะฮะไถหัวเราเล่นนะฮะ ก็ประมาณนั้นนะฮะ ก็ พยายามหาเครื่องมือมาเป็นในยุค New Normal นะฮะ เพื่อให้มัน สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะฮะ ก็พยายามอธิบายเกี่ยวกับ สิ่งในชีวิตประจำวันทุกๆเรื่องนะฮะ ไม่ใช่เรื่องมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะฮะ เรื่องที่ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็เรื่องข้อได้เปรียบเสียเปรียบนะฮะ ที่จะเล่นของนะฮะว่า เล่นไปแล้วขาดทุนคุ้มทุนหรือเปล่า เล่นไปแล้ว ใช้งานยังไงนะฮะ ทำไมนิสัยของอธิบายเอกวาลชอบเล่นของพวกนี้นะฮะ แล้วราคาก็อยู่กลางๆสำหรับคนที่ชอบเล่นของที่มีความทนทานนะฮะ ก็จะ ต้องรู้นะฮะศึกษาดูรายละเอียดให้นานนะฮะ ก็คืออะแดปเตอร์ตัวนี้มันเป็นอะแดปเตอร์ที่ใช้กับไฟ ประเทศไทยได้นะฮะ220 โวลต์นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็น ตัวแปลงนะฮะก็คือสามารถที่จะเลื่อนออกได้นะฮะ ทดแทนกันได้กดตัวนี้นะ แล้วก็เลื่อนออกไปด้านโน้นตัวนี้ก็เสียบแทนนะฮะ แบบนี้ คือ ต้องดูก่อนว่า คือในเว็บไซต์เนี่ยมันจะมีทั้งของแท้และของก๊อปนะฮะ ผมไม่เอ่ยประเทศนะฮะ คือเขาก็จะก๊อปแบบดูดีนะฮะ แล้วก็ดูยอด รีวิวด้วยนะฮะในส่วนหนึ่ง คือยอดรีวิวเนี่ย ก็เป็นส่วนสำคัญนะฮะว่าเขารีวิวคืออย่าไปหารีวิวที่มัน5ดาว หารีวิวที่มัน3ดาว แล้วเขาด่าว่ายังไงนะฮะเกี่ยวกับสินค้าตัวนั้น มีรอย แง้มอะไรไหม ตรงนี้เป็นสนิมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เขาจะรีวิวประมาณนี้ ส่วนมากรีวิวนี่ก็รีวิวหนักเลยนะฮะ ก็คือแบบใส่กันแบบเต็มๆนะฮะ มันเป็นเสรีภาพนะฮะ ฟันเฟส2ชั้นนะฮะ บางคนก็รีวิวตรงนี้มีรอย พลาสติกเกินมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ดูรีวิว ที่สำคัญคือรับประกันนี่ นะฮะ คือเราเล่นของเนี่ยเราต้องการอะไรนะฮะ อะไรแท้แล้วก็การรับประกันการ เคลมสินค้าหรือว่าอะไรต่างๆนะฮะ แล้วก็เทคโนโลยี ในยุคนี้ก็คือมันเป็นเทคโนโลยีไร้สายนะฮะ ก็คือมันไม่ใช้ มันเป็นแบตเตอรี่ด้วยแล้วก็ชาร์จไปด้วยตัดไปด้วยก็ได้นะฮะ ก็คือเทคโนโลยีต่อวันเวลาที่เรา คงอยู่เนี่ย คือยุคนั้นอ่ะเขาใช้อะไรสมมุติเป็นรถยนต์อย่างเงี้ย ก็ใช้ E ใช้ B10 B20 นะฮะรถมอเตอร์ไซค์ก็แก๊สโซฮอล์นะฮะ แล้วก็อะไร E10 เอ้ย E20 นะฮะ E85 ประมาณนี้นะฮะ ก็คือยุคสมัยของเทคโนโลยีมันไปขนาดไหนนะฮะ แล้วก็คุณภาพต่อราคานะฮะที่เราจะใช้ นะฮะเล่นของก็ต้องการความทนทานนะฮะ ถ้าไม่ทนทานก็เอามาอยู่ก็ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะฮะ อยู่ไปก็ ไม่ได้ทำประโยชน์ให้ตัวเองเผลอๆทิ้งนะฮะ เหมือนสมัยไม้ตียุงที่ประเทศจีนขายให้เรานะฮะ ตีไปตีมามันพัง <laughs> ก็คือตัวไอ้ แปลงกระแสนะฮะ ที่จะทำให้โวลต์หรือว่าปริมาณ วัตต์ปริมาณแอมป์ที่จะช็อตนะฮะ มันก็ทำให้ เครื่องมันพังง่าย แต่เครื่องดีๆยี่ห้อดีๆก็มีนะฮะแต่มาเป็นยุคหลังนะฮะ พวกเสี่ยวหมีอะไรเดี๋ยวนี้ก็ทำมาเยอะนะฮะ แล้วก็ความทนทานก็จะไปอีกระดับหนึ่งแล้วก็ราคาก็แพงไปอีกนะฮะคือถ้าราคาแพงเกินก็ไม่ใช่ สิ่งที่เหมาะสมกับชีวิตนะฮะ มันเกินงานเกินความจำเป็นนะเกินกระเป๋าตังค์แล้วด้วยนะฮะเกินความเป็นอยู่ของเรานะฮะไม่ใช่ความเป็นอยู่ของเราดีนักหนีนักหนานะฮะ โอ้โหความเป็นอยู่แค่นี้ ใช้ของสูงจนเกินไปก็ไม่ไหวนะ ตรงนี้ตัวชาร์จตัวสุดท้ายนะฮะ ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยนะอย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งคลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ <laughs> เมจิกคลิป